ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งครับ วันนี้ผมว่าเหมาะแก่การที่จะพบเจอกับเจ้าตัวนี้แล้วนะครับ เป็น Cordless Chainsaw เลื่อยโซ่ไร้สาย Luxter นะครับ เปิดดูเลยนะครับ ข้างในก็จะมีตัวคู่มือแล้วก็ตัวเครื่อง แล้วก็มีตัวโซ่นะมีตัวบาร์โซ่นะครับ แล้วก็มีตัวปลอกมันนะครับ ผมให้ดูตรงโซ่ก่อนนะครับ โซ่เนี่ยซองเนี่ยเขาเขียนมาแบบนี้3/8นะครับ LP-53 นี่ตัวโซ่ของเขานะครับตัวปลอกมันเนี่ยนะครับเขามีอยู่ 2 ขนาดก็คือ 12 นิ้วกับ 14 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น 14 นิ้วนะครับ ก็ไม่ต้องตัด ถ้าเป็น 12 นิ้วก็ต้องตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่คือตัวบาร์โซ่ของเขานะครับเริ่มตั้งแต่ท้ายเลย ตรงท้ายเครื่องก็คือเป็นที่จับนะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์นะครับ จะกดไม่ได้ต้องกด safety ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือกด safety ตรงนิ้วโป้งนี้ลงไปนะครับ ถึงจะกดสวิตช์ได้นะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์ power นะครับ เปิดปิด แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะของแบตเตอรี่แต่ละข้าง นี่คือที่ใส่แบตเตอรี่ 2 ข้าง ตัวนี้ก็คือเป็นด้ามจับนะครับ เป็น พลาสติกก็ถือว่าแข็งแรงดีนะ ด้านนี้นะครับเป็นที่ใส่น้ำมันหล่อลื่นนะครับ ตัวหล่อลื่นโซ่นะครับ แล้วมันก็จะมีตรงนี้ขุ่นๆให้เห็นว่าน้ำมันมันอยู่ระดับไหนพลิกมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับเขาจะมีสติกเกอร์บอกตัวนี้นะครับว่าเสียงของมันเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 98 เดซิเบลนะครับนี่สเปคเขาก็บอกว่าเป็น 40 โวลต์นะครับลิเธียมไอออนนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นตรงจุดที่ใส่โซ่นะครับ ตัวนี้คือปรับความตึงนะมีสัญลักษณ์ลบกับบวกอยู่นะตัวนี้ก็คือตัวล็อกตัวปลดโซ่นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์เหมือนกับเหมือนเบรกมือ ถ้ามาทางขวานี่ก็คือเบรก ส่วนทางซ้ายคือปล่อยเบรกนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ผลักกลับมาแบบนี้ เครื่องมันจะทำงานไม่ได้เหมือนกับเจ้าตัวนี้มันจะเป็นล็อกตัวเฟืองก่อนที่จะตัดคุณต้องดึงมาข้างหลังก่อนนะครับ ถ้าเกิดคุณไปข้างหน้าเนี่ยมันจะกดไม่ได้ส่วนอันนี้ก็คือเอาไว้ดันไม้ให้มันอยู่ติดๆกับตรงนี้ อันนี้ก็เหมือนกับไว้จิกกับตัวไม้นะครับ เพราะว่าโซ่นี้มันมีความแรงก็ประมาณนี้แล้วก็ด้านล่างนะครับปรับความแรงของตัวน้ำมันหล่อลื่นนะครับ ให้มากให้น้อยนะครับ โอเคนะครับ ก็ใส่เจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับ เอาง่ายๆมองตัวหนังสือนะครับ ให้มองทางนี้ให้ตัวหนังสืออ่านออกนะครับ เพราะว่าถ้าเราพลิกเนี่ยตัวหนังสือจะอ่านไม่ออกเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ โซ่นะครับ วางให้ถูกนะครับ วางให้ถูกทิศทางนะครับ โซ่นี้ก็ใส่ไม่น่ายากนะ ก็จะได้ประมาณนี้ ดูตรงนี้ให้เข้าร่องนะครับสำคัญสุดเลย ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปรับความตึงใช่ไหมครับ ของตัวใบเลื่อยนะครับ ซึ่งมันจะมาแหย่กับรูนี้นะครับเนี่ยรูข้างอย่างนี้นะครับ เราก็ทำการเลื่อนนะครับ ให้มันมาอยู่ใกล้เคียงกับรูก่อนนะครับ เพื่อที่มันจะใส่ลงไปได้แบบนี้ เสร็จแล้วเห็นไหมครับว่ามันจะยังหย่อนอยู่เนี่ยหย่อนมากเลยโซ่นะครับเราก็จะทำการเลื่อนนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็ต้องคลายตัวนี้นิดนึงนะครับล็อกตรงนี้แน่นมันก็จะไม่ขยับนะครับ เห็นไหมโซ่เริ่มตึงแล้ว นะครับ ก็คือเขาบอกว่าถ้าดึงออกมาเนี่ยไม่เกิน 2-3 มิลนะครับก็ถือว่าโอเค ก็ลองขนาดนี้ดูก่อนก็ได้นะครับ นี่ก็ตึงอยู่นะตั้งตึงเรียบร้อยนะครับเราก็ล็อกตัวนี้ให้แน่นนะครับ โอเคทุลักทุเลหน่อยครั้งแรกนะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะได้นี่แบบนี้ ประมาณนี้เดี๋ยวลองใส่แบตเตอรี่ดูเป็นแบตเทียบทั้งคู่เลยก้อนหนึ่งเต็มนะครับใส่เข้าไป อีกก้อนหนึ่งอ่ะมี3ขีดอ่ะใส่เข้าไป เสร็จแล้วกด power นะครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับเนี่ยไฟก็ตรงนะตัวนี้มี3ขีดใช่ไหมครับเนี่ยเขาก็หายไปหน่อยนึงตัวไฟตัวนี้แสดงสถานะนี้ก็คือมันก็สอดคล้องกับเจ้าตัวสถานะของแบตจริงๆนะครับใช้ได้ใช้ได้อ่ะผมลืมบอกสเปคเลยตัวมันเองเนี่ยนะครับความยาวนะครับรวมแล้วเนี่ยอยู่ที่445 มิลนะครับประมาณ45เซนติเมตรนะครับใช้ไฟ36โวลต์นะครับหรือ40โวลต์นะครับน้ำหนักตัวเปล่านะ 4.7 กิโลยังไม่รวมแบตนะครับตัวบาร์14 นิ้วความเร็วโซ่อยู่ที่20 เมตรต่อวินาทีน้ำมันนะครับมีอยู่ที่220มิลลิลิตรดูตัวโซ่นะครับอ่ะ1 2 3โอ้โห โคตรแรง แรงมากคือผมบอกตรงนะคือผมไม่เคยจับแบบเลื่อยโซ่อันโตๆอย่างนี้นะคือปกติอะนะครับถ้าตามกฎหมายกำหนดใช่ไหมครับเลื่อยโซ่ยนต์เลื่อยยนต์นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ไม่เกิน 10-11 นิ้วอะไรประมาณนี้นะครับแต่ตัวเนี้ยนะครับมันไม่ใช่เลื่อยยนต์นะครับมันก็เลยไม่มีกฎหมายกำหนดนะครับในตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย14 นิ้วนี่ก็คือตัดได้เลย นี่เบรกนะครับ นี่ปลดเบรกนะครับมันถึงจะกดได้นะเนี่ยมีสัญลักษณ์อยู่แล้วล็อกกับปลดล็อกดึงยังไงเดี๋ยวผมไปหาน้ำมันเติมก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปลองตัดกันดูเติมน้ำมันหน่อย แล้วก็ปิดเข้าไป เนี่ยพอเราพลิกปุ๊บมันก็จะมีเห็นไหมครับระดับน้ำมันให้ ไปเดี๋ยวไปลองตัดกันดูนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไม้ท่อนนี้นะครับนี่คือใหญ่ขนาดนี้เลยนะ เริ่มแรกนะครับก็เหมือนเดิมนะครับผลักสวิตช์นะครับเข้ามาก่อน ให้มันกดได้นะครับ เอานะครับครั้งแรกเลยนะดูจากโซ่นะครับคือน้ำมันมันเข้าไปแล้วอ่ะ1 2 3 ไอ้ตัวนี้มันเหมือนกับมันตัดนะถ้าเกิด มันสมมติว่าถ้ามันเกิดการโซ่มันจะติดมันจะ overload นะครับมันจะตัดอัตโนมัติเลยนะลองดูนะครับ ทำไมกินข้างบนมันกินยากกว่าข้างล่างวะลอง แปลกนะ ข้างล่างไม่มีตัดเลยนะ เนี่ย ข้างบนตัดตลอด ผมลองเอาไกลๆหน่อย ต้องจับจุดนะลองใหม่ แต่จากที่ผมสังเกตนะ อยู่ที่การกดอะเมื่อกี้คือต้องกดแบบกดสุดเลยอะนะครับมันถึงจะติดได้นานนะครับแต่ถ้ากำไปแบบไม่สุดมันจะมีปัญหาเหมือนกับแบบเหมือนแรงมันไม่พอนะต้องกำสุดนะครับอันนี้ทุกคนก็ไปจับจุดกันเอาเองนะครับแต่ตัดได้เห็นไหมครับเนี่ยตัดไปหลายท่อนเลยดูซิ ตัวใบก็เหมือนจะเริ่มหย่อนนะครับ โอเค ล็อกด้วย เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวลองตัดอย่างนี้มั่งตัดไปครึ่งนึง ดูละ กดไม่สุด ถ้ากดสุดตัดได้หมด เพราะว่าการฝืนเข้าไปเนี่ยมันฝืดกว่าการตัดลงไปอย่างนี้อยู่แล้วนะครับตัดเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยไม่มีติดเลยก็คืออยู่ที่การกดนะต้องกดให้สุดนะครับอันนี้ใช้ไปเนี่ยตามที่เห็นเลยนะครับ ฝั่งซ้ายเหลือ2ขีดฝั่งขวาเหลือ2ขีดเหมือนเดิมนะครับก็ถือว่าตัดได้นานอยู่นะ นี่คือตัดไปประมาณสักเกือบ10ท่อนได้นะครับก็แบตหมดไปประมาณนี้ก็ตีว่าตัดไม้แบบนี้นะ10ท่อนหมดไปอย่างละขีดเท่านั้นเอง โอเคนะครับมาสรุปกันนิดนึงนะครับตัวนี้ก่อนอื่นเลยนะผมลืมพูดก็คือตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับเป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับจะเร็วแรงแล้วก็ประหยัดแบตเตอรี่กว่ามอเตอร์ทั่วไปแล้วก็นี่คือตัวปอกนะตัวปอกเลื่อยนะครับตัวใบนะที่ผมยังไม่ได้ใส่ให้ดูเนี่ยใส่ให้ดูแล้วนะครับเวลาเก็บเราก็อยู่อย่างนี้นะครับไม่อันตรายที่เราเห็นไปนะครับจะเห็นว่าตัดได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแต่มันก็จะมีลักษณะพิเศษของตัวเลื่อยโซ่ที่เป็นแบตเตอรี่นะครับก็คือเรื่องของการตัดการทำงานตัวนี้มันใช้มอเตอร์นะครับถ้าเกิดมันไม่มีระบบตัดการทำงานเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาจจะทำให้มอเตอร์ไหม้ได้ในกรณีโซ่มันติดนะครับแต่มอเตอร์ยังตะบี้ตะบันหมุนอยู่อะไรเงี้ยนะครับซึ่งเราก็ต้องปรับตัวเองให้เข้ากับระบบตัดการทำงานของมันนะครับเริ่มแรกเนี่ยที่เห็นในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าของผมกดอยู่มันก็จะตัดเพราะว่าเราจับจุดไม่ได้ต้องกดแรงเท่าไหนนะครับมันถึงจะตัดได้ถ้ากดมากกว่านี้จะตัดหรือว่าโดนไม้หนีบหรืออะไรเงี้ยมันจะตัดอะไรเงี้ยนะครับมันก็ safe ดีนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือตัวสวิตช์นี้นะครับเมื่อคุณเปิดแล้วนะครับสมมติคุณเปิดเนี่ยนะครับกดค้างนะ แล้วถ้าเกิดคุณตัดไปปุ๊บแล้วคุณหยุดนะหยุดตัดไปนะครับไปยืนคุยไปกินน้ำเนี่ยตัวเนี้ยมันจะปิดอัตโนมัติภายใน3นาที5นาทีอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเวลาคุณมากดใหม่เอาไม่กดไม่ติดคุณต้องมาดูไฟตรงนี้ด้วยว่ามันติดหรือเปล่าแบตอะค่อนข้างตรงนะครับว่าถ้าเกิดตัวนี้มันหมดขีดจริงๆเนี่ยนะครับควรชาร์จได้เลยโอเคระบบ safety ตรงนี้นะครับก็ดีนะเพราะว่าเวลาเราไม่ใช้เนี่ยเราควรจะดันออกแบบนี้นะครับเพื่อเป็นการ safe นะต่อให้คุณเปิดเครื่องเนี่ยคุณก็จะกดไม่ได้เห็นไหมครับกดไม่ติดเปิดเครื่องแล้วนะกดไม่ติดนะครับเพราะว่าเรา safe ตรงนี้ไว้นะครับอีกจุดหนึ่งที่อาจจะทำให้เครื่องตัดการทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับเรื่องก็คือเจ้าตัวขี้เลื่อยนะที่เราตัดออกมาเนี่ยมันจะมาจุกอยู่ในนี้ อันนี้คือปกติเลยนะ มันชอบมาจุกอยู่ในนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็พยายามเคลียร์นะเคลียร์ขี้เลื่อยที่อยู่ในนี้นะครับมันก็จะทำให้เครื่องมันทำงานได้สะดวกมากขึ้นนะครับเดี๋ยวจะต้องมีคำถามแน่นอนว่าตัวนี้นะครับแบต2ก้อนตัดได้กี่นาที นะครับผมบอกไม่ได้นะว่ากี่นาทีเพราะว่ามันมีข้อจำกัดในเรื่องของขนาดของไม้ที่คุณจะไปตัด เนื้อไม้ที่คุณไปตัดแข็งอ่อนขนาดไหน เพราะฉะนั้นมันมีปัจจัยเยอะมากนะครับ แต่ผมพูดงี้ว่าแบต2ก้อนถ้าตัดท่อนไม้เหมือนกับตัดให้ดูต้นคลิปประมาณนั้นเนี้ยก็ตัดแบบนั้นเนี่ยแบต2ก้อนคิดว่าน่าจะมันสัก 40-50 ท่อนน่าจะตัดได้ ส่วนถ้าเกิดคุณไปตัดไอ้ไม้ท่อนใหญ่ ๆ ที่คุณเห็นนะครับท้ายคลิปนะครับต้นนั้นคือต้นเงาะนะครับเงาะที่ใหญ่มากนะครับอายุหลายสิบปีนะครับแล้วก็อยู่มานานจนเนื้อมันแข็งแบบแข็งมากนะครับขึ้นอยู่กับเทคนิคด้วย แต่ถ้าคุณมีเทคนิคนะในการตัดนะที่มากกว่าผมเนี่ยนะครับซึ่งผมว่าหลายคนน่าจะมีเทคนิคมากกว่า ก็น่าจะตัดได้จำนวนมากกว่านะครับถ้าคุณจะเลือกใช้เครื่องมือแบตเตอรี่คุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันใช้แล้วมันต้องหมดหมดแล้วคุณต้องไปชาร์จแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นผมก็จะมาพูดต่อว่าตัวนี้มันเหมาะกับใคร ผมมองว่าตัวนี้ไม่เหมาะกับคนที่ทำงานตัดไม้เป็นอาชีพนะอย่างเช่นคุณรับจ้างตัดไม้โอ้โหต้องไปเคลียร์ไม้ตัดวันหนึ่ง200-300 ท่อนอะไรเงี้ยนะครับหรือว่า 400-500 ท่อนอะไรเงี้ยต่อวันตัดอย่างเดียวเลย ผมว่าอันนั้นเป็นเหมาะกับเลื่อยยนต์ที่เป็นเติมน้ำมันดีกว่า อันนั้นน่ะถ้าน้ำมันหมดคุณก็ไปซื้อมาเติมได้นะเติมได้เรื่อยๆเติมได้เรื่อยๆนะครับแต่ตัวนี้ถ้าแบตหมด สมมุติคุณมีแบต10 ก้อน มันก็ต้องชาร์จอยู่ดีนะครับแต่ 10 ก้อนนั้นเนี่ย2ก้อนแรกหมดคุณไปชาร์จ กว่าจะไปถึงก้อนที่ 10 ตัว 2 ก้อนแรกที่ชาร์จอาจจะเต็มแล้วก็ได้ อันนี้มันเป็นเรื่องของปัจจัยที่มันอาจจะควบคุมยาก เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับการใช้เครื่องมือแบตเตอรี่เนี่ยเราไม่รู้ว่าใช้มากใช้น้อยยังไง แต่ละคนใช้ไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่แนะนำว่าถ้าเกิดคุณทำเป็นอาชีพเนี่ยการใช้เครื่องมือแบตเตอรี่มันก็อาจจะคำนวณยากนิดนึงเลื่อยโซ่แบตเตอรี่เนี่ยอาจจะเหมาะกับคนที่มีสวน แล้ววันหนึ่งนะอยากจะตัดไม้สัก2ต้น3ต้นยกตัวนี้ไปมีแบตไปคู่หนึ่งหรือมีอะไรไปสัก2ก้อนนะครับก็ไปตัดได้นะครับก็สะดวกดีนะหรือใครมีบ้านนะครับมีสวนต้นมีต้นไม้เล็กๆอยู่หลังบ้านอยากจะตกแต่งมีมะม่วงสักต้นนึงโอ้มันเริ่มใหญ่แล้ว ปีนขึ้นไปตัดกิ่งมะม่วงข้างบน ก็เอาตัวนี้ขึ้นไปได้นะครับเพราะผมมองเรื่องของความปลอดภัยนะมันปลอดภัยกว่าเลื่อยยนต์พอสมควรนะในความรู้สึกผมนะมันปลอดภัยกว่าพอสมควรอ่ะอันนี้ก็อยู่ที่ทุกคนเลือกนะครับรวมถึงการเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้หลายแบบนะครับก็เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งทางเลือกนะครับอีกจุดหนึ่งที่น่าจะคุ้มค่าก็คือตัวนี้นะครับราคาเครื่องเปล่านะไม่รวมแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 4,590 บาทนะเดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับตัวนี้มาไม่ถึง 10 เครื่องนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครสนใจก็ลองมาซื้อได้นะครับ LINE แอดด้วยนะใครเข้าซื้อ Shopee อะไรไม่เป็นก็ไปตาม LINE แอดนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย เยี่ยม เพลินดีนะใช้เพลินดีนะครับใช้แล้วมันไม่น่ากลัวเอาจริงปกติผมกลัวมากไอ้เลื่อยนี้นะครับแต่นี้ใช้แล้วไม่น่ากลัวนะครับ Let's go ไปแล้วครับบ๊ายบาย